สวัสดีครับท่ามกลางสงครามยูเครนสิ่งหนึ่งที่เราเจอทุกวันก็คือสงครามข่าวสารแน่นอนว่าผู้ชมก็เลือกข้างตามความรู้สึกตามความชอบเลือกข้างไปก่อนนะครับแล้วค่อยหาเหตุผลเนี่ยมาสนับสนุนความคิดของตัวเองทีหลังก็ได้หรือไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลก็ได้ส่วนตัวแอดมินไม่เป็นกลางแน่นอนกับเรื่องนี้การกระทำของรัสเซียมันยากนะครับที่จะให้แอดมินนี่ชื่นชมยินดีปรีดากับปูตินในกรณีนี้ซึ่งแอดมินนี่ชัดเจนว่ากันด้วยเหตุและผลนะครับแอดมินจะไม่พยายามทำคลิปอวยฝ่ายนั้นทีฝ่ายนี้ทีก็เพื่อยอดวิวหรือว่าพยายามทำให้ดูเหมือนว่าเป็นกลางแอดมินไม่เข้าข้างรัสเซียอยู่แล้วแต่ว่ามีความเป็นธรรมในแต่ละกรณี ท่ามกลางการชโยโห่ร้องของกองเชียร์รัสเซียเมื่อยกพลบุกยูเครนแน่นอนว่ามีคนเจ็บมีคนตายมันไม่ใช่งานอีเวนต์งานลื่นเริงแน่ๆนะครับที่ผ่านมาแอดมินวิเคราะห์แล้วก็ลุ้นไม่ให้รัสเซียนี่บุกยูเครนเพราะว่าเล็งเห็นผลเสียหายแน่เดือดร้อนแน่ไม่ใช่รัสเซียกับยูเครนเท่านั้นเดือดร้อนนี่ทั่วโลกแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับเราก็ติดตามสถานการณ์แอดมินจะพูดถึงการเจรจาตลอดแล้วก็ยังเชื่อว่ามันมีโอกาสเจรจากันอยู่นะครับส่วนตัวแอดมินมองการคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีกว่าขนกำลังนี่ใส่กันแน่นอนว่ายูเครนร้องขอกำลังซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเกิดสงครามใหญ่แล้วมันก็จะหยุดไม่อยู่ไม่ถึงขั้นล้างโลกหรอกครับแต่ว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจจะยาวนานทั่วโลกนี้พอสมควร ในระหว่างที่รัสเซียล้อมกรุงเคียฟไว้ในตอนนี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีการรุกคืบโจมตีนะครับมันก็มีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือจากจีนทางด้านการทหารและก็เศรษฐกิจแน่นอนว่าทั้งรัสเซียแล้วก็จีนเนี่ยออกมาปฏิเสธซึ่งมันก็ต้องเป็นแบบนั้นนี่อยู่แล้วนะครับรัสเซียขอความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจกับจีนอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วมันก็เป็นความจริงจะให้รัสเซียเนี่ยมาขอความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจกับพม่ามันก็ไม่น่าจะเหมาะนะครับแต่ว่ากองทัพอันดับสองของโลกอย่างรัสเซียขอความช่วยเหลือทางการทหารกับจีนอันนี้มันเป็นไปได้หรือเปล่าล่ะครับ หลายคนนี่คิดว่าอาวุธรัสเซียมีมากมายเป็นไปไม่ได้หรอกครับนั่นก็คือภาพจำแต่ถ้าเราพิจารณามันก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันรัสเซียส่งรถถังรถหุ้มเกราะเข้ามานี่มากมายรวมถึงจรวดหลายลำกล้องส่วนทางอากาศก็มีทั้งเครื่องบินและก็เฮลิคอปเตอร์และก็ต้องยอมรับว่ารัสเซียนี่เสียกำลังทางอากาศเยอะและกำลังทางอากาศไม่สามารถปฏิบัติตามแผนการได้เป็นต้นเหตุให้แผนของรัสเซียนี้ล่าช้านะครับและรัสเซียต้องเสียกำลังพลจำนวนมากจากโดรน ที บี สอง ของยูเครนแม้ว่ารัสเซียจะมีระบบป้องกันระยะสั้นอย่างบุกและก็ทอก็ตามนะครับนี่คือสิ่งสำคัญแม้รัสเซียจะสามารถทำลายโดรนได้ แต่ว่ายูเครนก็ยังเหลือเยอะเหมือนกันแล้วก็น่าจะได้เพิ่มด้วยทางฝั่งรัสเซียก็มีโดรนนี่เหมือนกันแต่ก็มีน้อยถึงแม้ว่ารัสเซียจะเริ่มใช้โดรนพลีชีพมากขึ้นแต่มันก็มีขนาดเล็กแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ไม่มากนักและโดรนเป็นช่องว่างของรัสเซียรัสเซียก็ผลิตโดรนได้แต่ว่ามันมีขนาดใหญ่มันไม่คล่องเหมือนกับ ที บี สอง อาวุธของรัสเซียนะครับนอกจากรถถังรถหุ้มเกราะปืนใหญ่เครื่องบินทั่วไปแล้วก็ข้ามไปเล่นของใหญ่ของหนักไปเลยแต่ว่าบางสมรภูมิเนี่ยเล่นของหนักไม่ได้ใช้อาวุธพื้นฐานก็เสียเปรียบโดรนนะครับซึ่งโดรนพิฆาตเนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีสูงมากและรัสเซียขาดตรงนี้สิ่งที่กองทัพอันดับสองของโลกต้องการก็น่าจะเป็นโดรนจากจีนนี่แหละครับก็เพื่อนำมาปิดเกมกับยูเครนแต่มันก็ยากแม้ว่ารัสเซียจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนแต่ว่าจีนเนี่ยค่อนข้างวางตัวเป็นกลางก็มีข่าวว่าจีนออกมาปฏิเสธข่าวเช่นเดียวกับ israel นะครับที่ห้ามส่งอาวุธของ israel ให้กับยูเครนโดยเฉพาะกับโดรนจริงๆ ที บี สอง เนี่ยคู่หูของมันก็คือโดรนพิฆาตจาก israel พากันถล่มอาร์เมเนียนี่ยับมาแล้วแต่ว่าคราวนี้ ที บี สอง นี้ต้องลุยเดี่ยวแล้วก็สามารถยันรัสเซียได้ประมาณหนึ่งนะครับส่วนรัสเซียก็โชว์นิวเคลียร์โชว์ไฮเปอร์ซอนิกไปจะแจกคนนั้นบ้างจะยิงคนนี้บ้างทหารรัสเซียชั้นผู้น้อยก็คงคิดนะครับถ้ามีของดีขนาดนั้นเนี่ยจะส่งกูมาตายทำไม